การเพิ่ม indicator ที่ชื่อว่า Ema นะครับ ดูจากลูกลอยนะครับ เลือกคำว่ากราฟด้านล่าง จากนั้นกดที่ตัว F นะครับ ด้านบนตรงกลาง กดคำว่าหน้าต่างหลักสัญลักษณ์บวกนะครับ จากนั้นเลือกคำว่า moving average สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนช่วงเวลาเป็น สิบสี่ และเปลี่ยนจาก simple เป็น exponential นะครับ ให้ได้ตามรูป ช่วงเวลาเปลี่ยนเป็น สิบสี่ และวิธีการเปลี่ยนเป็น exponential ตามหน้าจอเลยนะครับ เปลี่ยนสีที่เราต้องการโดยการเลือกถาดสี เลือกสีที่เราต้องการ เลือกขนาดของเส้น แล้วกดเสร็จสิ้น เราได้เส้น Ema มาเรียบร้อยนะครับ